สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแชทมีวิธีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ใน 1 ปีเอามาฝากกันนะคะ เป็น 5 วิธีที่ง่ายๆ เริ่มได้เลย เริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ จะมีวิธีอะไรบ้างตามแชทมาเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ Focus on small win ค่ะ ชัยชนะเล็กๆของเราในทุกๆวัน ให้เราเฉลิมฉลองกับชัยชนะอันนั้นนะคะ คือในทุกวันน่ะ ถ้าเราไปแบบมัวแต่วางเป้าแบบเป็นเป้าใหญ่ปั้ง ปีนี้ฉันจะต้องเก็บเงินได้ 1 ล้าน แต่นึกออกไหมว่าถ้าเราไม่ happy เราไม่มีความสุข เราไม่เฉลิมฉลองกับเงิน 10,000 เงิน 1,000 เงิน 100,000 1 ล้านก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะเหี่ยว แต่ถ้าเรา แค่แบบวันนี้เราเก็บเงินได้ 2,000 โอ้ยดีใจเก่งมากเก่งมากเก่งมากตบไหล่ตัวเองเก่งมาก วันนี้เก็บเงินได้ 5,000 หรือเฮ้ยนี่เก็บเงินได้10,000แล้วเก่งมากเลยทำดีมากอะไรเงี้ย มันเป็นชัยชนะเล็กๆก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ของเราอะค่ะ ไม่ได้จะบอกว่าให้ทุกคนอะไม่ตั้งเป้าหมายใหญ่นะ แต่จะบอกว่าเป้าหมายใหญ่อะดีตั้งมันไว้อย่างนั้น แต่ระหว่างทางอะมันต้องมีจุดเช็คอินระหว่างทางไง เราก็ต้องมีแบบเอ้ย ถ้าเราได้ 5,000 เราจะฉลอง เราได้ 10,000 เราก็ฉลอง ได้ 20,000 เราก็จะฉลอง เราก็จะ มีความสุขระหว่างทางไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะไม่งั้นอะถ้าเราแบบตั้งเป้าใหญ่ แล้วเราไม่ฉลองกับชัยชนะเล็กๆเลยอะเราก็จะค่อยๆเหี่ยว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 ดาวลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วเป้าหมายใหญ่อะมันก็จะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นโฟกัสที่ small win ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆ คือมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ มันเป็นทุกเรื่องในชีวิตเลยอะเช่นวันนี้บอกว่าวันนี้ฉันจะเก็บบ้าน บ้านทั้งบ้าน โอ้โห ใหญ่มาก แค่มองไปก็เหนื่อยแล้ว เริ่มจากเล็กๆ วันนี้จะเก็บโต๊ะทำงานก่อน วันนี้จะเก็บลิ้นชักเครื่องสำอาง วันนี้จะเก็บโต๊ะแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆเล็กๆ แล้วเราก็มีความสุขไประหว่างทาง รับรองว่ามันจะทำให้เราฟีลกู๊ดขึ้นเยอะมากๆ ข้อ 2 จัดการอะไรที่เราไม่ชอบค่ะ คือไอ้ที่บอกว่าเราไม่ชอบในที่นี้ฉันหมายถึงนิสัยอะไรที่เราไม่ชอบ อาจจะเป็นข้อเสียของตัวเองหรืออาจจะเป็นแค่แบบนิสัยเล็กๆที่เราไม่ชอบอ่ะ เช่นเราสมมติฉันบอกว่าฉันเป็นคนดื่มน้ำน้อย ก็ นั่งเขียนเลยว่าการดื่มน้ำน้อยมีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วดื่มน้ำ เยอะมีข้อดียังไงบ้าง แล้วเราจะจัดการกับการดื่มน้ำน้อยของเรายังไงบ้าง คือต้อง list ออกมาให้มันเป็น action ที่เราจับต้องได้อะค่ะ เช่นแบบเฮ้ยเราจะดื่มน้ำทุกชั่วโมง1แก้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะ ซื้อขวดน้ำมาไหมให้แบบวัดปริมาณได้ว่าเราดื่มเท่าไหร่ในแต่ละวันเราจะต้องตั้งเป้าแบบ1วัน2ลิตรหรือ1วัน3ลิตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีเป็น action ที่เราสามารถจับต้องได้ ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม นั่นลูกสาวดิฉันเองค่ะ เห่าอะไรฝอยลูกฝอยเห่าอะไรลูก เอาเป็นว่า อย่าสนใจเสียงนางฝอยทอง <laughs> นางก็เห่าของนางไป <laughs> นั่นแหละมันก็คือนิสัยที่แบบเฮ้ยขนาดเราเองอะยังไม่ชอบเลยแล้วทำไมเราไม่จัดการแก้มันล่ะ มันจะมีแบบบางคนที่บอกว่าเฮ้ยนิสัยเสียอย่าเอาเวลาไปแก้ข้อเสียของตัวเองให้เอาเวลาไปพัฒนาข้อดีไม่เถียงค่ะแต่ข้อเสียบางข้อมันแก้ง่ายถ้าเราคิดจะแก้นะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอะเช่นแบบอีดื่มน้ำน้อยอย่างเงี้ยมันแก้ได้ทำไมไม่แก้แก้สิ แก้เลยลอง list ดูว่ามีอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเช่นแชทจะรู้สึกไม่ดีเวลาที่ไปสายสมมุติ ก็ต้องนั่งจัดการตัวเองแล้วว่าแล้วจะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีทำไม ก็ไปให้ตรงเวลาสิหรือไม่ก็ไปก่อนเวลาสัก15นาทีสิซึ่งอันนี้มันเป็นนิสัยที่แชททำอยู่แล้วแชทก็จะไปก่อนเวลาสักแบบ10นาที15นาทียิ่งถ้าเป็นวันงานที่ต้องออกไปทำงานไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง ก็ทำค่ะ เพราะเราไม่ชอบตัวเองเวลาที่เราลนแล้วเราแบบกระวนกระวายเราไม่ชอบตัวเองตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดปัญหาด้วยการไปก่อน ไปถึงก่อนเวลาจบ happy happy ทุกฝ่ายด้วยเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ เป็นนิสัยที่ ควรแก้แล้วถ้าแก้เนี่ยจะบอกเลยว่ามันจะ รู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาอีก 200% ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะปุ่มแดงๆด้านล่างขอบคุณค่ะข้อที่3ค่ะ change your language ระวังด้วยทุกภาษาที่เราพูดกับตัวเองจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะสมองอันใหญ่โตจิตใต้สำนึกของเราเก็บทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลยหมดเลยจริงๆไม่ว่าเราจะพูดกับตัวเองแบบไหนเราจะเป็นคนแบบนั้นเช่นเราบอกตัวเองว่าอีโง่อีโง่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 แกทำไม่ได้หรอกโง่โง่โง่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้จริงๆเชื่อเถอะว่ามันทำไม่ได้จริงๆเพราะเราจะหาเหตุผลมา support ตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้แล้วฉันถูก สิ่งที่เราบอกตัวเองว่าฉันโง่ แล้วเราก็จะมีเหตุผลมาเออแกโง่จริงๆอ๋ออีนี่ถูก เข้าใจปะคนเราอะค่ะ คือคำพูดแล้วก็ สมองของเราอะมันละเอียดมากเลยนะละเอียดแบบละเอียดจริงๆอะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากๆในการ พูดใดๆก็ตามพูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น ถ้าในหลักของ NLP อะค่ะเขาจะมีอันนึงที่เรียกว่า away language เวลาที่เราตั้งเป้าหรือเวลาที่เราเขียนอะไรสักอย่างว่าจะไม่ทำอีกแล้วเราจะไม่ เราจะไม่สูบบุหรี่ เราจะไม่กินเหล้า เราจะไม่นอนดึก เราจะไม่ขับรถเร็ว สมองของเราอะค่ะ ตัดคำว่าไม่ออกหมดเลยนะ เขาจะโฟกัสไปที่ <laughs> ฉันจะนอนดึก กินเหล้า ขับรถเร็ว สูบบุหรี่ กลายเป็นไม่ว่าเราจะบอกตัวเองเท่าไหร่ว่า ฉันจะไม่นอนดึก ฉันจะไม่กินเหล้า นิสัยนี้ก็จะเลิกไม่ได้ เพราะสมองเราตัดคำว่าไม่ไป ทีนี้เราจะเปลี่ยนภาษาได้ยังไง เช่น เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนรูปประโยคเลย จากที่บอกว่าฉันจะไม่นอนดึก ก็เป็นฉันจะนอนเร็ว ฉันจะไม่สูบบุหรี่ ก็คือ ฉันจะไปออกกำลังกาย หรืออะไรก็ตาม ฉันจะไม่ยุ่ง เอ้ยไม่ใช่ ฉันไม่ยุ่ง ไม่สิ ไม่ยุ่งไม่ได้ นั่นแหละถูกแล้ว <laughs> ฉันจะไม่สูบบุหรี่ ก็กลายเป็นแบบฉันจะไปออกกำลังกาย ฉันจะดูแลตัวเอง ฉันจะดูแลสุขภาพตัวเอง นึกออกไหม ฉันจะไม่ขับรถเร็วก็คือ ฉันจะขับรถช้าๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนรูปประโยคไปเลย เพราะมันมีผลจริงๆกับสมองเรา ทุกอย่างที่เราพูดเราเป็นแบบนั้นเสมอ เราก็ต้องพูดสิ่งดีๆกับตัวเอง แล้วก็อย่าใช้ away language ค่ะ ใช้เปลี่ยนรูปแบบประโยค เป็นอะไรที่เราต้องทำ เราอยากได้แล้วเราจะทำ ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นข้อที่บอกหลายคนมานานมากๆๆๆแล้วว่ากรุณาจัดการการเงินของตัวเองด้วย คือถ้าถึงขั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีจัดการนะ อย่างเช่น คืออย่างแชทอะไม่ได้แบบทุกบาททุกสตางค์หรอกไม่ไหว แต่เราก็แชทจะมีว่าโอเคเดือนนี้จะได้เงินเท่านี้ หักเป็นค่าอุปโภคบริโภคจำเป็นอะผ่อนบ้านเท่าไหร่ผ่อนคอนโดเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายกินอยู่ให้ตัวเองเดือนละเท่าไหร่แชทก็จะฟิกของแชทไว้ ที่เหลือเอาไปลงทุน หรือจะเอาไปทำอะไร ก็ต้องแบ่งสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้อะค่ะแชทก็จะมีเงินหลายๆกองว่ากองนี้เอาไปเที่ยว กองนี้เอาไปใช้ให้หมดเลยอะไรเงี้ยแชทมีทำคลิปเรื่องการจัดการการเงินไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ถ้าใครที่รู้จักอยู่แล้วมันคือการจัดการแบบรูปแบบ Six Jars ต้องรู้นะคะ ต้องรู้การเงินของตัวเอง ต้องรู้จริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยกลับมาดูแลการเงินตัวเองเลยอะโดยเฉพาะคนที่แบบเฮ้ยทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจที่เอาเงินจากธุรกิจแล้วก็ดึงมาใช้ดึงมาใช้ดึงมาใช้เอาไปใช้นู่นทำงานเอาไปใช้นู่นใช้นี่กลายเป็นทุกอย่างมันปนกันไปหมดแล้วก็งงกันไปหมดสรุปไม่รู้เลยว่าเงินเหลือเท่าไหร่มีเงินเก็บเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่อะไรที่ต้องจ่ายอะไรที่ไม่ควรจ่ายและอะไรที่ต้องเอาไปลงทุนอะไรเงี้ยขอร้องไหว้ละกราบดูแลการเงินตัวเองดีๆด้วยนะคะ ข้อ 5 ค่ะ เป็นข้อสุดท้ายที่ชัดขีดเส้นใต้เลยนะว่าสำคัญมากก็คือ gratitude หรือว่าการซาบซึ้งขอบคุณค่ะ ตามกฎของแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction นะคะ เขาบอกว่าอะไรที่เราซาบซึ้งขอบคุณเนี่ย จักรวาลก็จะส่งมาหาเราเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ อันนี้ต้องทำเลยนะ ขอแค่นิดเดียว ขอแค่วันละ 3 อย่าง แชทให้ทุกคนนะคะ ลองไม่ต้องเขียนก็ได้นะ เอาแค่แบบรู้สึกในใจว่า วันนี้ฉันขอบคุณสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนั้น 3 อย่างเท่านั้น ไม่ต้องมาแบบ 20 อย่าง คือถ้าขอบคุณ 20 อย่างได้ก็ดี แต่ถ้าเราบังคับตัวเองว่าแบบ 20 อย่างอ่ะ มันอาจจะเยอะไปแล้วเราก็จะเหนื่อย แล้วเราก็จะเลิกมันไปในที่สุด ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยขอว่าขอแค่ 3 อย่าง แต่ทำทุกวัน แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นึกออกไหมคะ เช่น วันนี้ขอบคุณเงิน 1,000 บาทที่ลูกค้าให้ทิปมา หรือวันนี้ขอบคุณโทรศัพท์ที่อยู่กันมาแบบยาวนานไม่ดื้อเลย ไม่งอแงเลยขอบคุณนะ วันนี้ขอบคุณแสงแดดที่ฉายลงมาทำให้แบบฉันสดใสเหลือเกิน ขอบคุณทุกอย่างรอบๆตัวค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็บอกเขาว่าแบบเราขอบคุณมากๆจริงๆ เราซาบซึ้งมากจริงๆนะคะ มีแบบเคล็ดลับ ยิ่งเราขอบคุณเงินมากขึ้นเท่าไหร่ เงินก็จะเข้ามาหาเราเยอะขึ้นเท่านั้น นึกออกไหมคะว่าสมมติว่าเราเป็นเงินอะเราก็จะอยากอยู่กับคนที่เขาแฮปปี้กับการที่มีเรา นึกออกปะเราจะไม่อยากอยู่กับคนที่บอกว่าแบบ โอ๊ย เงินไม่เห็นดีเลย มีไหม เราก็จะไม่อยากอยู่กับคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะอยากอยู่กับคนที่แบบเขาซาบซึ้งขอบคุณเรา เพราะฉะนั้นขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่แบบทำให้เงินเข้ากระเป๋ารัวๆๆๆ5อย่างค่ะที่เราสามารถทำแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราได้เลย ขอแค่1ปีเท่านั้น ท้าพิสูจน์เลยทุกคน 5 ข้อนี้ถ้าทุกคนทำได้ทุกวันนะคะ 1 ปีให้หลัง 1 ปีต่อจากเนี้ย ลองมาดูกันว่าชีวิตของคุณน่ะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ใครที่จะเริ่ม ใครที่จะทำด้วยกัน ปีใหม่นี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะได้แบบเฮ้ย เริ่มนิสัยใหม่ๆ รีเซ็ตชีวิตใหม่ๆ พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยค่ะว่าเริ่มเอาด้วย แล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามาดูกันว่าเฮ้ยชีวิตตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ได้ทำหรือเปล่า ขอแค่ทำ มันเป็น 5 ข้อที่ไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอา 5 ข้อนี้ไปทำนะคะ แล้วก็ฉันอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่แบบแฮปปี้ขึ้นดีขึ้นจริงๆ กลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าแบบเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้ฉันไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย